เอลิน่าฮักแม่ว่าลูกกันฮักแม่หอมแม่ก่อน อ่ะชื่นใจแม่ก่อน หอมแม่ก่อนหอมดีๆ สวัสดีจ้า ทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าวันนี้มาสวัสดีคนเดียวนะคะเพราะว่า น้องเนยไปโรงเรียนส่วนน้องเอลิน่านอนหลับจ้ะ แล้ววันนี้สาวแหล่ก็ จะมาพูดถึงว่า พรุ่งนี้วันที่6เนี่ยสาวแหล่จะได้ไปโรงเรียนไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าสาวแหล่ไปโรงเรียนแล้วน้องเอลิน่าจะอยู่กับใคร จะฝากไว้กับพ่อเขาหรือเปล่าหรือว่าเอาเข้าศูนย์ เด็กเล็กก่อนกำหนดคือกำหนดของน้องคือวันที่8สิงหาเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าไปเรียนอย่างเงี้ยเราจะเอาลูกอยู่กับใคร แล้วเราจะทำยังไงแล้วสรุปแล้วพรุ่งนี้เราได้ไปเรียนจริงๆหรือเปล่า สรุปอันแรกคือ พรุ่งนี้สาวแหล่ยังไม่ได้ไปเรียนจ้ะเพราะว่า ได้โทรไปหาศูนย์เด็กเล็กและได้คุยกับเขาแล้วขอฝากน้องเอลิน่าเข้าก่อนวันที่8เดือนสิงหาแต่ว่าศูนย์เด็กเล็กเขายังไม่เปิดรับเนาะและอีกอย่างหนึ่ง มันเต็ม ไปพี่น้อง <laughs> สาวแหล่ขออนุญาตพูดไทยผสมลาวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดไทยอย่างเงี้ย ไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> แต่ก็จะพยายามพูดภาษาไทยเพราะอยากคุยภาษาไทยภาษาอีสานกับน้องเอลิน่า ศูนย์เด็กเล็กเขาบอกว่าต้องรอวันที่8เดือนสิงหา ถึงจะถึงเกณฑ์เอาน้องเอลิน่าเข้าศูนย์เด็กเล็กได้สาวแหล่ก็เลยเกิดปัญหาเกิดกังวลว่า แล้วเราจะทำยังไงเพราะพรุ่งนี้เราต้องไปโรงเรียนแล้ว ถามว่าเอาน้องเอลิน่าฝากไว้กับพ่อเขาอย่างเงี้ยให้พ่อเขาดูแลก่อนในช่วงที่เราไปเรียนนะได้ไหม มันก็ได้จ้ะแต่ว่า มันจะมีปัญหาหลายอย่างนั่นก็คือ เราต้อง ไปเปลี่ยนเอกสารใหม่เอกสารเกี่ยวกับการปกครองบุตรแล้วก็เอกสาร ระยะเวลาที่พ่อเขาอยู่กับน้องกี่ชั่วโมงและวันที่เท่าไหร่ วันจันทร์ถึงวันที่ถึงวันอะไรอย่างเงี้ยมันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเพราะว่าปกติ ตามที่ ได้ตกลงกันไว้ งวดก่อนเนี่ยก็คือ1อาทิตย์พ่อเขาจะได้มาพบน้องอยู่จันทร์พุธศุกร์ วันละ2ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าสาวแหล่ไปเรียนอย่างเงี้ยก็จะได้เรียนวันจันทร์วันอังคารวันพุธซึ่งไปเรียนตั้งแต่9โมงเช้า เลิกบ่ายโมง มันก็หลายชั่วโมง เราก็ต้อง จะให้น้องเอลิน่าอยู่กับพ่อเราจะต้องไปเปลี่ยนเอกสารใหม่ บอกเวลาใหม่บอก วันใหม่ ซึ่งมันก็ยุ่งยากก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ ก็ได้ไปที่ โรงเรียนสอนภาษาโรงเรียนสอนภาษาของสาวแหล่แล้วก็ได้ไปคุยกับ ครูเขา ว่าพรุ่งนี้วันที่6เดือนนี้ สาวแหล่ยังไม่พร้อม ขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม เขาก็เลยถามสาเหตุว่าทำไมเราถึงได้ขอเลื่อนไป สาวแหล่ก็เลยบอกว่า เรามีลูกเล็กอีกอย่างหนึ่งลูกยังไม่เข้าศูนย์เด็กเล็ก มันก็มีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างและอีกอย่างหนึ่งก็ ไวรัสกำลังระบาดเนาะแต่เขาก็ตอบตกลงเพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนก็หยุด คือเรียนกันที่บ้านเพราะว่าไวรัสมันกำลังระบาดเนาะ เขาก็เลยให้สาวแหล่ เลื่อนไปวันที่16เดือนสิงหา คือเริ่มไปเข้าโรงเรียน เริ่มสตาร์ทใหม่ เพราะว่า เขาก็เข้าใจอยู่หนึ่งแล้วลูกเล็กสอง ลูกยังไม่เข้าศูนย์เด็กเล็ก สามไวรัสกำลังระบาด เขาก็เลยบอกว่าถ้า ขอเลื่อนไป เดือนสิงหาถ้าเรายังขอเลื่อนไปอีก ไม่แน่ปีนี้เราอาจจะไม่ได้เรียนเราอาจจะเลื่อนไปเรียนปีหน้า ซึ่งมันก็ <laughs> โดนเนาะ <laughs> สาวแหล่ก็ไม่อยากเลื่อนเนาะแต่มันจำเป็นเนาะ <laughs> จำเป็นเราก็ต้องไป คุยกับครูเขา แล้ว ถ้าเกิดว่าถามว่าอ๋อสาวแหล่ภาษาโนเวย์ก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษก็งูปลาปลาแล้วไปคุยยังไงแล้วคุยกันเข้าใจหรือเปล่า มันก็พอเข้าใจจากเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ยสาวแหล่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเนาะพอเราได้ย้ายไปอยู่บ้านพักฉุกเฉิน เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่บ้านพักฉุกเฉินทางหน่วยงานทางอะไรเราก็พูดแต่ภาษาอังกฤษบางคำไหนที่เราไม่รู้ แล้วก็ search ดูใน Google เนาะว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเขาคุยกับเราบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดว่าเราจำได้แล้วมันก็พูดได้ขึ้นอีกหน่อยนึง <laughs> แล้วตอนนี้น้องเอลินาก็ตื่นแล้วจ้ะ <laughs> ตื่นเลยย่างเลยเนอะท่านพี่น้อง อย่าฝ่าปิดลูก อย่าเพิ่งปิดสิคะลูก <laughs> น้องสิก้มปิดอันเดนคลิปจ้ะ อีหลานอนหัวแต่สิตื่นน่ะอีหลา ออกกำลังกายไปลูก เดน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  เอลิน่า น่ะ เอลีนา สวัสดีจ้าไปลูก อ้าวอ้าวอ้าวสิคุบปิด เต้นโซ่ไปเต้นโซ่ไปจึง จริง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  น้องอาจจะเต้นคอยได้เด้อจ้ะเพราะว่าน้องนอนหัวแต่สิตื่นเนาะ อาจจะเต้น อาจจะโยกย้ายใส่สะเอวช้าเพราะว่านอนเพิ่งตื่นจ้าทีลูก จริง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  มาพี่มาพี่ มาไม่แม่ชื่นใจนะมะ มาแม่ชื่นใจได้แล้วชื่นใจชื่นใจแม่ได้เลย ชื่นใจ <laughs> เอามาชื่นใจแม่อีกแล้วมาชื่นใจอีกนะแล้ว เอลิน่าฮักแม่ว่าลูกกันฮักแม่หอมแม่ก่อน
<laughs>
จ๋า กดให้เบิร์ดได้ลูก กดเบิร์ดแล้วกลับด้านนะจ้า กดหมดแล้วกลับด้านนะคะ จ้า หาดาจังได <laughs> อย่าเป่าหาดาตัวลูก เมื่อกี้น้องว่าฮาดาเป็นภาษาไทยก็แปลว่าบ๊ายบายอย่างเสียจ้ะ <laughs> ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ใช้ปากอยู่ใส่ลูก ปาก ใช้ปากอยู่ใส่ อ่ะชื่นใจแม่ก่อน หอมแม่ก่อนหอมดีๆ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้ในเด้อจ้ะเพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งสู่ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบอกภาษาโนเวย์ดูเอลิน่าฮาดา ภาษาโนเวย์ว่าจังไหนลูก ฮาดาบ่ลูก หอมแม่ก่อนหอมแม่ก่อน หอมดีๆ <laughs> แก้ม
บับ
แก้ม
บับ บับ.